เฮ้ยพอแล้วพอแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ในที่สุดพี่น้อง อุ้ยเฮ้ย โอ้ยนี่ โอ้ยพี่พี่พี่ พี่พี่ นี่ครับของแท้เลยครับหมูใหญ่บ่หานยางเด้อครับบ่หานยางโอ้ บ่หานยาง โอ้ย บ่หานยางเลยครับ เดี๋ยว น้ำสมอง
มาไปมือเด้อต้องเด้อ
กำลังกล่องเด้อ วางเลย อุ้ย
บ่มีหมองสิใส่
จุห่วงเลยบัด กลับเงินแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยบ่มีหม่องใส่
ต้นแหลกมันผูนเนาะ
ก่อนเข้าโคกเข้าป่าหาเห็ดค่ะ มีสิ่งดีๆมานำเสนอค่ะ จุฬาเซรั่ม ฟื้นฟูผิวกระจ่างใส ไล่กระไล่สิวไล่ฝ้าไล่จุดด่างดำเด้อค่ะพี่น้องเสาร์นี้ก่อนเข้าป่าแนะนำบำรุงด้วยจุฬาเซรั่มค่ะ ก่อนนอนหรือว่า หลังอาบน้ำยามเช้ายามแลงเนาะ ใส่เป็นประจำทุกมื้อค่ะ เห็นผล เด็กก็ใส่ได้ผู้ใหญ่ก็ใส่ดีค่ะ จุฬาเซรั่มเด้อพี่น้องสนใจพิมพ์สนใจนะคะใต้คอมเมนต์เดี๋ยวสาวกรรณิกาเขาไปตอบค่ะ หรือบอกกระทักแชทเพจกรรณิกาชาแนลนะคะ ทักแชทเพจข้อความเด้อพี่น้อง สวยใสไรสิวไรฝ้าไรกะกระจ่างใสต่องจุฬาเซรั่มค่ะ
สายน้ำมาแล้ว
หมูแหลกแหกมันครับ
จ้ะของปี
วันนี้วันที่21ครับพี่น้อง
เห็นบ่
เห็นอยู่ใหญ่ มันบ้าน
มันอยู่เลาะของนี่เนาะ แล้วที่บ้านตัว
งาม หน่วยใดหน่วยดีเนาะ
<laughs> เคยเก็บเห็ดปวกไฟมาเก็บเห็ดปวกตัวนี้นี่โอ้ย เบิ่ง เอาก็บ่ได้ โอ้ย สมัยจิ้มเขียว เอาบ่ขานี่
เอาตัว ข้างล่างมืดอยู่
ในกลุ่ม
งัดเหลียวคุณเด้อพี่น้องจังสิทักทายพี่น้อง
จ้ะ
ว่ามันบ่มีหม่องยืนเลย
เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่
เห็นอยู่เอ้า
เห็นเห็ดบ่
สองดอกเลย
เห็นอยู่
ตั้งแต่ว่าที่เฮ็ดเบื่อเฮ็ดปวกคือกันเด้อ
<laughs> หน่อยเท่าขี้ตา
โอ้ใหญ่กว่าขี้ตาอยู่
แต่ว่าก็แซ่บเด้อค่ะนี่
แม่น
เนาะเป็นเห็ดที่ทุกคนใฝ่ฝันหา แต่ว่า เห็ดปวกเนาะผู้ใดก็อยากกิน
อยากเก็บพวก
ผู้ใดก็อยากแกง อุ้ย
เอา ช่างมันมีแห้งไป
เว้ยของแล้ว
นี่หมู่หนึ่งก็บ่พอโลดอกนี่
ตัวนี้งามเนาะ
แม่นนี่แหละ ซ้ำนี่โอเคเลย
ก็ไปบ่ได้ครับ ผ่าผีเลย
เอาดอกขึ้นก่อน อุ้ยมาแตะอีหยัง
โอ้ย งัดลงเลยแท้
อู้หูนะ
ขายาว
อ่านไปหมดแล้ว หัวขามันสิยาวคุณนะขาเหยาว
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อค่ะ ไปมื้อนี้กะเขาโคกเขาป่าหาเห็ดคือเก่าแหละค่ะ มา
ครับ
มาเดี๋ยวกะ
กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
จ้ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์สาวกันนี่กะเสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันที่
21
21เนาะ
แต่ว่าเห็ดปวกเขาได้งัดแล้วแหละ
จ้ากะบ่ทันได้ทักทาย
บ่ทันได้ทักทายครับว่า มันหาหมองยื่นบ่ได้ครับหมองนั้น ไปมึง นี่ครับเห็ดปวกของเรา นี่ครับพี่น้อง ได้หมู่หนึงน้อย
ๆนี่เห็ดหน้าแหล่เด้อค่ะ
แม่นสิ นี่สาม
อย่าสับสนเด้อ
สี่พุ่นเด้อ
เก็บไปเก็บมา มันอยู่กับเห็ดอัน เห็ดเบื่อผม
นี่ดิได้ใบไม้แม่นอยู่กับเห็ดเบื่อ บ่แม่นว่าเก็บเห็ดบ่หมดเด้อพี่น้อง
เห็ดเบื่อ
เห็ดเบื่อก็หลาย
คนละอย่างกัน นะเห็ดปวกเหลือเพิ่นค่ะ
<laughs> ตามล่าสิพ่อ
สายน้ำเด้อพี่น้อง พี่น้อง
ขามมาพี่ครับ
<laughs> อุ้ย เอาหมานละบัดนี้ หมานมาเด้อ เจ้าป่าเจ้าดง
สิพ่อหมู่ใหม่บ่พี่น้อง
จ้ะ มันหมานมันหมาน มา
อุ้ยใหญ่มาไก่เนาะ
แม่นจ้ะ
ตั้งแต่ทางเขามาเลิกอยู่
สายน้ำ
เฮ้ยโอ้พี่สงสัยเขามาเอาเมื่อคืน
เขาเจ้าเพิ่นก็ได้อยู่เนาะมื้อเช้า
แม่น
สอง เพิ่นว่าเพิ่นได้สองหมู่เต็มกระตาเลย เก็บบางหลายคนหมู่ใหญ่แฮงพุ่นล่ะ
ไผ
พี่
โอ้ย
มันเป็นดำๆอยู่
โอ้ฝุ่นไปทางฝุ่นเอา
<laughs>
เอาดอกนี้ก่อน แกงไปไกลเด้อ <laughs>
มา เดี๋ยวก่อนเด้อ
นี่ งามอยู่
ยังเหลือหลายดอกอยู่
แม่น โอ้ แกงไก่ก็ได้เลยเนาะ
สายน้ำเนาะ ไปคือสายน้ำบ่ะอันนี้คือสิห้อยคนเหยียบก็คือ
นี่ดิเขาเหยียบ
<laughs> มันดำมันเหลียวบ่เห็นดอก โอ้ยน่ะเห็นบ่แตก
นะ
ห้อยเขาเหยียบ งามอยู่เด้อ
มึงเขาเหยียบครับพี่น้องเอาได้บ่เลย
หัวหักแล้ว
เนี่ย
ก็สิคือตัวนี้ จำเจเด เรื่อยๆค่ะ
เมียน
สายน้ำก็จะไปเป็นสายแหละมา ขาไปกันน้อยหน่อยเด้อพี่น้อง
เมียน ต้องทำใจกับเห็ดปวกสายน้ำ
<laughs> ทำใจก็เฮ็ดปวกสายน้ำ
เมียน
แต่หาแกงเสียไปได้ล่ะอุ้ยดำเนาะ โอ้
<laughs> อีอย่าเผาหัวเราะ เดี๋ยวก็เจอ ทำแห้งจน
พี่น้อง เพิ่นเอาไปหมู่ใหญ่แห้งอีหลี
พี่ดอกหนึ่ง
เนาะ ดำจนเลี้ยวบ่เห็นเลย
จงไว้มองละดอกกันยังไข่
สองดอกสองดอก
สองดอกคุณเด่น
เหลือเพิ่นเนาะ
เห็น สามคุณเนี่ย เขาเมื่อคืนนี้ลีเหรอคือ มันพวมโพนั่นได้ดอกหนึ่ง
แม่น เฮ้ย
ปุ๊บอยู่สายมือ
โอ้นั่นดำปีอยู่ อย่างมากก็สิขาขาวกากสากอยู่ติเนาะ
แม่น
เฮ้ยหมูใหญ่ไป เวลาทางลง
หักได้เห็ดนั่น
แกนอีกทีเด้นะ
บ่แม่นแกนหักไหม
เขาสิเอาลงทาง
เสแนวนอนๆทีละ
เสเอาไปเลยนะ
เออเสียเอาไปเลยขาบ่ยาวดอก เออเห็นซับจังสันหักไหมก็บ่ขาดบ่เสือเด้อ
ขาเพิ่นใหญ่ไหม
นี่
ขาเพิ่นใหญ่
เหลือไว้ให้พอได้งัดครับพี่น้อง
หลายจุ่มอยู่เด้อล่ะตั้งแต่งัดมานี่เนาะ
เมียน
อ๋อ
หมู่ใหม่ของเฮา สี่ดอก
หาหมู
อุ้ย
เว้ย
หนึ่งหักจ่อย
มันก็จะนี่เนาะ
บ่ ท่านได้เลี้ยวเห็ดอยู่เห็ดหักแล้วทางนั้น
อีกใบใหม่น้อยๆก็เตียบปล่อยแล้วอู้แต่ว่าดอกงามแห้งเลยเธอ ให้หมูมา
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ในที่สุดพี่น้อง อุ้ยเฮ้ย โอ้ยนี่ โอ้ย พี่ พี่ครับของแท้เลยครับหมูใหญ่บ่หานยางเลยครับบ่หานยางโอ้ บ่หานยาง โอ้ย บ่หานยางเลยครับ เดี๋ยว
เขาป่าหาเห็นบ่พอเห็ดปวกงูใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่แห้งครับพี่น้อง
ลุย
ลุยเลย นี่ไอ้พ่อหมูแหลกมองนี้นี่แหละ
แม่น แม่น
สองมาพอเลี้ยวไปทางหุ่นอีพ่อ
โอ้กำลังจุ่มเลยอ่ะ
แม่น
เดี๋ยวเอาอีกก่อน
หมูใหญ่แห้งครับต้องฝ้าวเก็บ
แม่จ้ะโอ้ย
โอ้ย
อย่าให้ฝ่าแห้งเด้อ
แม่น
ให้ฝ่าแห้งแล้วมันสิเป็นเด็กอันนี้เด้อ
เกือบลืมวันที่ครับพี่น้อง
ปาดงาม
อลังการ หมูนี่อลังการเลย
ของเท่เทวะ แค่นี้นะ
ตามหามาดนเป็นวันเลย
อุ้ย
นี่หยัง
แล้วมันบ่นี่มันก็เลยสวะไปอย่างสั่นตัว
บ่
มันเหมือนใบใหม่ใบใหม่มันหนาเพราะว่าเราบ่ได้เปิด
เปิดบ่ได้ดอกพี่น้อง
ขาดหนึ่ง
พี่ครับ หมูไง
อุ้ย
เอาข้างบนก่อนเอา นี่ ได้งัดสมใจละ ตามหามา2 วัน <laughs> เนาะ
แม่นจ้ะ ขอของแท้ติล่ะบัดนี้
เมียน ของแท้เลยพี่น้อง อีหลีอีล้อเลยบ่าย โอ้ยมึง เหมือนกันยาวๆเลยครับ ตาเปียกตาแสะตัวเลย <laughs> เนาะ จังบ่ ไอ้กบเบาพอได้ดิ โอ
อุ้ย้ทาย
ย
แหน่ข่อยนี่เป็นหยังทายเหลียว เปิดก่อนเด้อ
เปิดก่อน บ่ต้องเฝ้าดอก
เปิดก็สิเอาไปใส่หมู่เพิ่นล่ะ
เอ้ย
คนจีนก็สั่นเพราะคนจีนเด้อบัด
พอสักเลยครับที่แรก
โอ้ย
เอาไปก่อนเอาขึ้นก่อน แต่ให้สิหาทางเขาง่ายเนาะ
นี่ค่ะ
หาอยู่บ่ลึกดอก
โอ้ย
รถ แต่งพื้นที่บ่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่าใบเพิ่นบางแฮง สิเฮ็ดให้ดอกหักเนาะ ใส่ก่อนสิก่อน
ฉันถ่ายภาพหนึ่งตรงนี้เด้อ
ฮะ
เดี๋ยวสิเก็บออกก่อน
เก็บออกเลยครับ งามหลายงามหลายโอ้ยถึงๆโอ้ยพี่น้อง
เจ้าอย่าบอกได้อะไร
มันหลายอีหลีครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บออกแน่ครับ นี่ครับอู้
เดี๋ยวบ่ได้ภาพนะ
เนียน นั่นนั่นนั่น
งามไหม อุ้ย
ฝากเก็บบ่ได้เพื่อพี่น้องเป็นปวงตำเกียงนี่หมู่ใหญ่ครับคันพ่อ
ค่ะ จังเดี๋ยวแบ่งกันเก็บ
เนียน มายับมาเถอะพี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นะ
เดี๋ยว
พี่น้อง
เดี๋ยว โอ้จุกงาม
จักงามสมอง
มาไก่มือเด้อต่ำเด้อ
ระวังกล่องเด้อ เอออ้ายเอื้อยสุขุสุคน
ค่อยพอของนี้
ข่อยพอของใหญ่ บ่ต้องเอ่ยชื่อดอกอู้ย เดี๋ยว เดี๋ยวให้เข้าทางใหม่ก่อน
มันเขาบ่ได้ ค่อยพอของแท้
จักสิเว้าว่าจังไดเลยพอที่แหลก เหนียวเกือบแตก
เฮ้ยพ่อใหญ่นี่
อยากคนมาพอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่เฮ้ยแล้วคันเฮ้ยซ้ำนี่ก็หูแล้วล่ะว่าเห็นอีหยังคันเฮ้ยแบบ ตื่นเต้นแน่ พ่อก็แบ่งกันเก็บแล้วค่ะ
ฮะ
พ่อก็แบ่งกันเก็บของตัวเนาะ
แม่น
หมู่ใหญ่ปาก เก็บบ่แล้วง่ายดอกผู้เดียว
เข้านำเฮานำเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮาก็อยากเฮาก็อยากคือกัน หูยขันมือว่านนี่กำลังจูมงามเลยเนาะ
จักสิเห็นบ่
นั่นวะ แต่เฮ็ดเพิ่นใหญ่เร็วเด้ อาจสิขึ้นมาใหญ่เลยเนาะ
แม่น
งั้น อย่าต่ำหลายติล่ะ มึงครับเดี๋ยวงาใหม่ออกก่อน นี่ดิงานเอา
แม่นเนาะ ออกก็ออกตัวในถุงนี่แหละ
เฮ็ดน้ำแกงก็ออกไปทั่วทีบแล้วครับ โหดโผอีหลี นี่ละ คุณนะเอาจุ่มนั่นเอาเนี่ย
ถ่าย
นั่นละ
หัวมาตั้งแต่
นั่นละ อี โอ้
นี่ก็แม่นนั่นแม่นดี
เอางัดรถ
โอ้ยหมดคันหมดคัน บ่เปิดได้เหยียบ
ต้องฝ่าวแล้วเกือบแล้ว ได้เครื่องทางแล้ว <laughs> ใส่ตาก็ โอ้
โอ้ยตัวนั้นกำลังจูมก็มี เหลี่ยม
กำลังขึ้น ไม่เลยแหละ สองดอก
เพราะว่า ข้อยถือแต่กินบักอัน
แบบหยัง
มุดขั้น
อยู่หม้องใด
ทางข่อยนั่งนี่ล่ะ
บ่เห็นแล่นเลย
เอ้ยกัดมือคนจุดมุนผู้หยัง
นะ
บ่เห็นเหรียญ เอาไปทางเด้อ ทางนี้ต้องเปิด
แม่มันก็ต้องเปิดแล้วเอาแต่โตเห็นก่อน
มันดีนะ
งัดเลย
กล้วยน่ะเห็นบ่
โอ้ยหักแล้ว
เพราะมันแตกอยู่แต่เก่าแล้ว
เอางัดรถ
งัดอยู่ มันได้เห็นเห็ดอยู่สิหางัดล่ะ
มันบ่
มันหยุดติ่ง ได้งัดสมใจแล้ว เอ้ยขึ้นโคบหอหนา หมดขันกันยังวะ แม่นมันบ่
แม่นล่ะเนาะ
อ๋ออุ้ยกำลังจุ่มตัว
ใบไม้เพิ่งๆจังซี่
โอ้ยอย่าบุกลุกข่อยหลายเถอะ ข่อยก็มาแต่ข่อย เจ้าสิมากัดข่อยเฮ็ดหยังเงอ
เดี๋ยวขอภาพนิ่งก่อน
มันสวยเหรอ
เอา
มันจุ่มแล้วมันยังบ่เห็นเกือบกลายไปนี่ ห้องในประเภทว่ามื้ออื่นมานำสวนเจ้าของกับพ่อ บ่พอน้อยเด้อพอหลาย
นี่ดอกนี้
เอ้ยข่อยบ่เห็น ต้นแห้งอะ
เกือบหมดแล้วครับพี่น้องอุ้ยนี่ยังอ่ะ
กระซับถือใหม่ถือไปใหม่ของกระปีน
อุ้ยทับเห็ดดอกหนึ่งนะ
ไผ
พูนไต่กระตา
อุ้ย
มาตีก่อน
เอาก่อน
ฮะ เอาทับจนหัวหลุด
ระวังข่อยเหยียบเด้อเบิ่งดีๆ พี่น้องเก็บแล้ว เต็มตา เอเหล่เลย เต็มคาราเบลค่ะ โอ้หมาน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 
ได้
นำจนพอค่ะเลาะจนหมานนำจนพอ
เลาะจนหมานครับพี่น้อง <laughs>
นี่ บอกแล้วมันสิเจอจังๆเขาจักบาท แค่เรามีความพยายามเดินมาสินะ
มาเมืองความหมานของเราครับ
บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาเลี้ยงแบบนี้อีก
ได้ แมนได้หมูเดียวกลับบ้านเลยครับป๊าดพี่น้อง
พอแล้ว
สิพาพี่น้องเมื่อเฮือนแล้วเด้อครับ
นำหาพอ
จัดแหน่จักหน่อยมึงพี่
หมูใหญ่หมูเดียวกับเมื่อแล้วจ้า
มึงครับ อุ้ยข้างล่างอีกบ่แม่นน้อยเลยครับ
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วกับการเดินหาครับพี่น้อง
<laughs>
โอ
นำหาพอ้แล้วกับเมื่อตัว
นำหาตั้งแต่เช้าพุ่นพี่น้องพ่วมพอวังหาโมงเนาะ
แม่นจ้ะ พอวังหาโมงเช้า
โอ้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับพี่น้อง
สุดยอดของความหมาน
เดี๋ยวจัดแล้วกัน ใส่พี่น้องมึงงามๆอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง พอที่แรกก็ว่าโอ้ ระยางคนละหม่องเนาะเอ้ย
สัก
หมอกล้องหมอกล้องไปบ่เป็นเลยหมอกล้อง
อันเบิ่งเฮ้ย บอกว่าหูแล้วหูแล้วอย่าเอิ้นดูเฮ้ยเฮ้ยอยู่นั่นแหละ หมอหนึ่งก็บ่อยากให้เอิ้นดู หมอหนึ่งก็ย่านหมอหนึ่งบ่มา
<laughs> ย่านหมอหนึ่งอยู่ใกล้เนาะ
หูแล้วไปแล้ว
ย่างออกมาหมอไซค์เพิ่นจอดอยู่นี่เองข้างกันนี่เองโอ้ยเป็นจังบุญ
บ่ค่อยตื่นเต้นปานใดเดะเพราะว่าเห็นบ่าวสุวิทย์พอแต่ละเทื่อมัน 3-4 ดอกไหมคะพี่น้องบ่คิดว่ามันสิหลายปานนี้
มาแล้วมาแล้วเฮา หลุนกันไหมครับมือหลังเนาะ
แม่นจ้า
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเฮือนแล้วบัด จัดกระตาก่อนครับ วางเลย อุ้ย
บ่มีหม้องสิใส่
จุห่วงแล้วบัด กลับเฮือนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยบ่มีหม่องใส่
ตอนแรกมันพูนเนาะ ตอนแรกมันก็พูนๆ แต่ตอนนี้
บ่มีหม่องใส่
มันก็เป็นจั่งซี้ติก็กำใส่เลยเนาะ
เก็บฝ้าวน้ำแน่ครับพี่น้องบ่ฝ้าวบ่ได้ มึงอุ้ย
พูดโผบักโมบักอื้อ นี่ได้ยินเสียงหัวข่อยบ่บัดนี้
จังบ่บักสังสังสังบัดนี้เฮ้ย
ช่างบ่บัก
จือบ่ จือบ่
จือบ่ใจ เปิดหัวน่ะพอข่อยมาน
ไป โอ
ค่ะพี่น้อ้ง
ย
สำหรับคลิปนี้เด้อค่ะจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชม ลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับบ่าวสวีทเนาะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ย
เป็นกำลังใจให้เด้อมื้อนี้มาแล้วมาแล้ว
หมานล่นตาใหญ่ครับพี่น้องโอ้ย
สุดยอดเลยค่ะ นี่
หมานครับพี่น้อง
อย่าจือ เอา
ไปฝากความงามความอลังการของเห็ดปวก สายน้ำเห็ดปวกจิกครับพี่น้องหมู่เดียว เกือบจูห่วงกับตาครับพี่น้อง
แต่เฮาก็เก็บมาก่อนน้ำแน่แล้วเนาะ
แมน
แต่ว่าหมู่นี้มาพอกับหมู่ใหญ่ก็กลับเฮือนได้เลยค่ะ สายน้ำ มองแน่ที่มันห่างเฮาก็จีบมาเลยเนาะค่ะบ่ได้ทาย
แมน
ไปแล้ว
ไปละครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นี่เด้อครับ
อ่ะ บ่ต้องทายคนดอกเอาแต่กระตากับพ่อ
ไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โห ได้เห็นเขียวเพิ่นละพี่น้องมือใดบ่ได้เห็นนี่เห็นแต่ศพงุ่มไว้อยู่ ป้านนั่นล่ะครับ ไปครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ